สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาลงพื้นที่ของ North East Rubber จำกัดมหาชนนะคะ เพื่อที่จะติดตามดูกลยุทธ์เรื่องของการดูแลกิจการเพื่อนำไปสู่ของความยั่งยืน โดยเมื่อเดือนตุลาคม 2562 เนาและทีม Money Chat นะคะ ก็เคยลงพื้นที่ที่บริษัท North East Rubber ที่จังหวัดบุรีรัมย์โรงผลิตยางแท่งใหญ่สุดอันดับต้นของประเทศนะคะ ที่รวมกำลังการผลิตไว้ที่เดียวกันค่ะ ก็เพื่อที่จะมาดูแผนกลยุทธ์การมุ่งสู่กิจการยั่งยืน ที่คุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์นะคะ CEO ของ NER เนี่ยก็บอกกับเราตอนนั้นไหมคะว่าเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทมากค่ะในการวางรากฐานที่จะดูแลด้านสิ่งแวดล้อม มุ่งสู่ Zero Waste to Landfill นะคะ ก็คือการลดนำของเสียสู่หลุมฝังกลบ แล้วก็พยายามรีไซเคิลของเสียให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้สิ่งแวดล้อมรอบๆชุมชนในพื้นที่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมถึง North East Rubber นะคะ ต้องเป็นกิจการที่มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ค่ะ จากปี 2562 นะคะ มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 5-6 ปีแล้ว วันนี้ค่ะเราขอมา checklist ตามติดธุรกิจยั่งยืนของ North East Rubber กันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อช่วยเกาะติดแผนกลยุทธ์การมุ่งสู่ธุรกิจยั่งยืนของ NER นะคะ ว่ามีอะไรที่ลุล่วงบ้างแล้ว โดยเฉพาะให้กระบวนการผลิตนั้นเป็น Zero Waste และการมุ่งสู่เป้าหมาย 2030 นะคะ หรือว่า 5 ปีจากนี้ไปที่จะเป็น Carbon Neutral นะคะ หรือว่าการลดแล้วก็ชดเชยการปล่อยก๊าซคาร์บอนให้มีความเป็นกลาง จะทำให้ NER นั้นสร้างการเติบโตได้อย่างยั่งยืน ซึ่งก็จะเป็นการตรวจสอบนะคะว่ากระบวนการต่างๆ ที่ไปสู่ธุรกิจยั่งยืนของ NER นั้น จะทำให้ NER นั้นประสบผลสำเร็จแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายที่จะทำให้ NER นั้นสู่ธุรกิจยั่งยืนได้จริงหรือไม่เหมือนกับ 5-6 ปีที่ผ่านมาค่ะ พี่แสงคะเนากับทีม Money Chat เนี่ยลงพื้นที่มาตั้งแต่ปี 2562 จำได้ตอนนั้นนะพี่แสงพาเนาไปย่าเนเปีย
ครับ
เพราะอันนั้นนะคือเป็นหนึ่งต้นทางในการมาทำไบโอแก๊สนะคะแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้าซึ่งเป็นแนวทางของ
ใช่ครับ ไบโอแก๊สครับ
ESG ด้านสิ่งแวดล้อม 5 ปีมาละ มาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย 2568 เราลงมาอีกรอบหนึ่ง วันนี้เราก็เลยอยากจะถามพี่แสงว่า 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ให้ความสำคัญทางด้านของ ESG เนี่ย อะไรที่เป็นจุดที่พี่มองตั้งแต่ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยที่แบบว่าเอ้ยมุ่งมั่นต้องทำให้ได้แน่ๆเลย
คือมันก็มีแนวทางมีข่าวสาร
ค่ะ
ใน สาธารณชนทุกๆครั้งมาแล้วนานๆมาแล้วอะเนาะ
ค่ะ
ว่า เรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ยเราได้ยินมานานมากมากกว่า10 ปีละ
ค่ะ
ซึ่งเราเองก็เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเกษตร ซึ่งต้องอาศัยอะไรเดีย ภาวะ ความเป็นอยู่ของธรรมชาติที่ดีขึ้นแล้วก็มีมาตรฐานจริงๆ
ค่ะ อืม
นะครับ อย่างภาวะโลกร้อน ถ้าเกิดภาวะโลกร้อนแล้วเกิดภาวะแล้ง คนที่กระทบคือเราเพราะเราต้องเอาวัสดุที่มันได้จากพืช
ค่ะ
ออกมาให้เราทำงาน
อา
เพราะฉะนั้นเราก็มองจุดนี้ว่าถ้าทุกๆคนช่วยกันสร้างภาวะที่ดีให้โลกของเราก็คือลดโลกร้อนลงไป นะครับ ซึ่งไบโอแก๊สก็เป็นตัวตอบโจทย์ตัวหนึ่งของโรงงานเรา
อืม
เป็นการเอาสิ่งที่เป็นสิ่งปฏิกูลมา เอาประโยชน์จากมันก็คือแก๊ส และแก๊สตัวนี้เอาไปสามารถเอาไปผลิตไฟฟ้าได้ นะครับ ปัจจุบันเราก็ผลิตไฟฟ้าใช้จากไบโอแก๊ส
อืม
ความร้อนจากการผลิตไฟฟ้าเราก็เอาไปใช้อบยางต่อได้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเราก็ทำงานมาประมาณ 6 ปีนี้แล้วนะครับ ก็ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีครับ
ในเรื่องของการจัดการกากของเสียนะคะ คือ NER เนี่ยถือว่าไปมองว่า NER เป็นบริษัทที่มีความพร้อมในเรื่องของการหมุนเวียน circulate ตัวกากของเสียเนี่ยได้ค่อนข้างดีมาก เพราะว่าในส่วนของกระบวนการผลิตยางเองเนี่ยแทบจะไม่มี process ที่เป็นของเสีย น้อยมากๆ จะเรียกว่าไม่มีเลยก็คงไม่ได้ แต่หมายถึงว่าตัวยางเองอ่ะเขาสามารถ reprocess ในตัวเองได้หมด ส่วนดินหรือว่า ของเสียที่เกิดจากการชะล้างในกระบวนการผลิตอะค่ะเรามีแปลงหญ้าซึ่งเราทำปลูกหญ้าเพื่อมาประกอบกิจการผลิตแก๊สไบโอแก๊ส อันนี้เราก็จะเอาไปปรับปรุงดินที่ตรงแปลงหญ้าของเราค่ะในส่วนของน้ำเสียเองที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเอาเข้าไปเติมเป็นเชื้อในส่วนของการ start up ตัวไบโอแก๊สค่ะทั้งสองส่วนก็เลยมีโครงการต่อเนื่อง ซึ่งมันทำให้เกิด circular ที่ดีในเรื่องของการบริหารจัดการตัว กากของเสียที่เกิดขึ้น ก็ในเรื่องของการติดตั้งโซล่านะคะ NER ก็ติดตั้ง solar rooftop มาตั้งแต่ปี 62 เนาะ 2562 นะ ปัจจุบันปี 2567 เราก็ติดตั้งไปทั้งหมด 6 เมกะวัตต์และก็คือเริ่มติดตั้งมาตั้งแต่ 1 เมกะวัตต์แรกที่ปี 2562 ชดเชยที่โรงผลิต SCR Phase 1 หลังจากนั้นเราก็มีการขยายกำลังการผลิตมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีการติดตั้งเพิ่มมาเรื่อยๆ ในปี 2562 63 64 64 เนี่ยน่าจะติดตั้งสูงสุดที่เพิ่มมา 3 เมกะวัตต์จาก 2 ปีแรกค่ะ ก็คือ Active สุดท้ายอยู่ที่ประมาณปี 66 เราเพิ่ม last เมกะวัตต์มาจาก 5 เมกะวัตต์กลายมาเป็น 6 เมกะวัตต์ในปีนี้ ปัจจุบันตัวเลขชดเชยอยู่ที่ประมาณ 15% ค่ะ เราก็คาดหวังว่าเราจะขยายอีก คือตอนนี้เรากำลังใช้ตัว AI เข้ามาช่วยมอนิเตอร์ว่าองศาไหนในโรงงานของเราที่ติดตั้งแล้วน่าจะได้มุมเข้มของแสงที่ดีที่สุดค่ะ เพื่อเราใช้ตัว area ที่เรามีอยู่บน rooftop ได้ดีที่สุด จะมีการ monitoring ว่าทุกๆการใช้พลังงานของเราเนี่ยช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เท่าไหร่ ซึ่งตัวโซล่าเนี่ยจะอยู่ใน scope ที่ 2 ก็จะมาช่วยลดเรื่องของการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกใน scope ที่ 2 ให้เราก็คือปัจจุบันโซล่าจะเป็นตัว main เลยในเรื่องของการลดอยู่ แต่เราเองก็พยายามจะมอนิเตอร์ว่าเราจะหาตัวแบตเตอรี่หรือว่า storage เข้ามายังไงได้บ้าง เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยใช้แค่ช่วงกลางวันค่ะ ก็อาจจะต้องดูในเรื่องของต้นทุนเนาะแล้วก็มา cover ว่า KPI ที่เราจะได้มาจริงๆอ่ะมันคุ้มทุนไหมที่เราจะลงทุนในส่วนนี้เพิ่มค่ะแต่ว่ามันเป็น KPI องค์กรรวมเลยเพราะว่าทุกคนอาจจะได้รับรู้ว่าณปัจจุบันอ่ะ scope 1และ scope 2อ่ะเราผลิตแก๊สเรือนกระจกอยู่เท่าไหร่แล้วซึ่งอันนี้จะรายงานกันทุกเดือน
อยากให้พี่แสงยกตัวอย่างของความสำเร็จให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าความสำเร็จที่เราทำไปทั้งด้านของ E ก็คือ environment สิ่งแวดล้อมแล้วก็ social แล้วก็เรื่องของความโปร่งใส
ครับ เรื่อง E นี่คือเรื่องของ ที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเรื่อง S ก็คือเราทำโซเชียลต่างๆ กับชุมชนรอบข้างเรานะครับ เรามีการทำตลาดสีเขียวกับชาวบ้านที่อยู่รอบข้างของเรา
อืม
นะครับ ในการที่จะเอากากไบโอแก๊ส
ค่ะ
ที่ได้จากการหมักแก๊สของเราที่เอาออกมา มันเป็นคือปุ๋ยที่มีไนโตรเจนที่ดี
เราอ่ะมีพื้นที่ที่เป็นดินอยู่แล้วเรามีกากตะกอนที่ได้จากไบโอแก๊สอยู่แล้วสามารถทำมาใช้ปรับปรุงในตัวที่ดินของเราได้เราก็เลยไปส่งเสริมให้พนักงานเราว่าให้เข้ามาร่วมลงงานทำโครงการแรงงานพันธุ์ดีเนาะเพื่อทุกคนอ่ะจะได้มาปลูกผักลองดูว่า เราต้องการมีความต้องการในผักอะไรบ้างตามที่เขาแนะนำเรามาในฤดูกาลใดบ้างก็จะได้ไปมีความสัมพันธ์ร่วมกันด้วยแหละระหว่างพนักงานด้วยกันเองอะค่ะก็เป็นอันนี้เป็น section หนึ่งที่พนักงานมาทำแล้วก็ดู happy มีความสุขดีแล้วก็ได้รายได้จากการนำผักไปขายแต่ว่าส่วนหนึ่งอ่ะเราก็จะเก็บเป็นทุนไปสำหรับโครงการถัดไปหมายถึงว่าเป็นท่อนพันธุ์เป็นต้นพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปใช้ในโครงการถัดไปค่ะอันนี้จะเป็นแรงงานพันธุ์ดีปลูกอยู่ตรงบริเวณ บ่อน้ำดีข้างหลังโรงงานเรา
โอ้เป็นตั้งแต่ต้นทางเลยแล้วก็เอาไปเพาะปลูกแล้วก็กลับมาขายที่เราอีก
ใช่ครับ ใช่ครับคือเราเองอยากทำให้มันครบวงจร ถ้าให้เขาปลูกแล้วไม่มีที่ขายโครงการเราจะรันไม่ได้
ค่ะ อืม
เราก็เลยมาสร้างตลาดให้เขาเป็นตลาดง่ายๆ ไม่ได้บอกว่าเราลงทุนเยอะนะครับ
ค่ะ
เราก็ใช้เต็นท์กลางให้เขา
ผักที่เล็กมีตอนนี้คือทุกคนจะเห็นว่ามันเยอะมาก
อืม
คือตอนนี้คือจะบอกได้เลยว่าพอมีโครงการปุ๊บคือผักเล็กไปเท่าไหร่ก็คือไม่พอขาย พอเราปลูกผักได้แล้วก็ บริษัทก็มีให้ไปขายที่โรงงาน
อืม
ทุกคนจะรู้เลยจะจ้องมาอย่างเดียวว่าผักพี่เล็กมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาจะไปรอซื้อที่หน้าโรงงานค่ะ
อืม
แม่ค้าหรือคนสวนน่ะถ้าเราเห็นผักเราสวย ไม่ว่าเราปลูกอะไรแล้วแต่คือมันมีความสุขอ่ะคือผลผลิตออกมาเราได้ขายคือความสุขตรงนี้ด้วยผักสวย
ค่ะค่ะ
ขายด้วยได้ตังค์ด้วย
อันนี้คือคนซื้อคือใครคะพี่
คนซื้อคือ1พนักงานในโรงงานเรา 1,200 คน
1,200 คนที่นี่
ที่มาทำงานทุกวันก็ซื้อผักกลับบ้าน
ค่ะ อืม
แล้วก็คนที่อยู่ในชุมชนรอบข้าง
ค่ะ
นะครับ แล้วเราดีที่ว่าโรงงานเราอยู่ติดถนนใหญ่ เราก็ไปตั้งเต็นท์ให้เขาขายติดถนนใหญ่นะครับก็จะมีคนผ่านไปผ่านมาแวะมาซื้อเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นปากต่อปากไปเรื่อยๆ
อา
นะครับปัจจุบันเราก็มีคนเข้าร่วมโครงการมากขึ้น
ค่ะ
นะครับจากประมาณ16เจ้าปัจจุบันมีประมาณสัก100เจ้าละ
โอ้
นะครับแล้วก็ยอดขายก็เพิ่มขึ้นมาทุกๆอาทิตย์
ค่ะ
นะครับ
feedback ดีไหมคะอย่างน้อยๆมันทำให้เขาเรียกว่าเขาทำมาหากินได้อะ
อนาคตนะครับเราจะให้เขาปลูกมากขึ้นและจะมีการเลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วภายในปีถัดไปเราจะมีการสร้างโรงอาหารให้เขาปัจจุบันเรามีโรงอาหารอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นพ่อค้าแม่ค้า มาทำขายให้พวกเขา
ค่ะ
ต่อไปเราจะให้เขาเอาสินค้าที่พวกเขาผลิตเองเนี่ยมาทำอาหารเที่ยงทานกันทุกวัน นะครับแล้วต่อไปคนของ
อ๋อ
NER นะครับ ทุกๆเที่ยงจะมีการทานอาหารร่วมกันทุกคน
อืม
ตามกะต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นความอบอุ่นเป็นความดีที่เราทำให้เขาประหยัดเงินได้อีกวันละ50
ค่ะ
บาท
ค่ะ
นะครับผมว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่เราสร้างให้คนงานของเราภายใน
โดยเรามีหน้าที่ให้พื้นที่
ให้พื้นที่
ในการเพาะปลูกให้กับเขา
แล้วก็ให้เงินทุนก้อนแรกแต่ว่าไม่ได้ให้เป็นเงิน
ค่ะ อืม
ให้เป็นผักเป็นเมล็ดผัก
ซื้อปัจจัยการผลิต
ผักเป็นปัจจัยการผลิตซึ่งเราทำแล้วก็เอามาเก็บเงินไว้
ค่ะ
แล้วเอาเงินพวกนี้มาเป็นกองกลางในการบริหารงานต่อ
อ๋อคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ
ครับ
คือทานอาหารน่ะจากฝีมือของตัวเองได้
จากพืชผักหรือว่าสัตว์ที่ตัวเองจัดเลี้ยงขึ้นมา
พืชผักส่วนกลาง อืมอืม
ฝีมือแม่ครัวนี่เราคงต้องเอาแม่ครัวกลางมาทำให้ครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้พื้นที่ที่เราให้เขากี่ไร่คะพี่แสง
เราเตรียมพื้นที่เอาไว้เขาทั้งหมด40ไร่
40ไร่ก็อยู่ใกล้ๆโรงงานเนี้ย
อยู่บริเวณรอบโรงงานเรา
ค่ะ
ปัจจุบันมันก็เป็นพื้นที่ที่เราต้องถางหญ้าทุกปีนะครับถ้าเราไปใช้พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์ ค่าถางหญ้าก็ไม่ต้องมี
อืม
ค่าน้ำมัน
ค่ะ
ของเครื่องตัดหญ้าก็ไม่ต้องมี
ค่ะ
นะครับมันก็จะไปลดเรื่องภาวะโลกร้อนได้อีก
อา
นะครับ
ค่ะแต่ว่าคนที่มาทำเนี่ยก็คือทำนอกเวลางาน
ทำนอกเวลางาน
ใช่ไหมคะที่ลงแรงด้วยกันมีผลผลิตมาส่วนหนึ่งก็แบ่งขายส่วนหนึ่งก็เอา
ครับ ใช่ครับ เอา
มากินกันเองเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายด้านของอาหาร
มากินกันเอง ใช่ครับ
ครับก็ หลังจากได้ร่วมโครงการแรงงานพันธุ์ดีนะครับ ของบริษัทนะครับ ก็ได้ทราบในส่วนของการทำการเกษตรนะครับ ตามทฤษฎีของรัชกาลที่ 9 ที่ทางบริษัทมีนโยบายให้พนักงานมาร่วมนะครับทำ ผักปลอดสารพิษในโครงการนี้นะครับ ซึ่งโครงการนี้เราได้ร่วมมือนะครับกับพนักงานในองค์กรของเราเนี่ยเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพนักงานแล้วก็กับองค์กรด้วย
ต้องขอบคุณทางบริษัทของเรานะคะที่มีการจัดโครงการดีๆอย่างเช่นโครงการพันธุ์ดีขึ้นมาค่ะทำให้พนักงานของเราเนี่ยในช่วงหลังเลิกงานได้มาทำแปลงผักนะคะได้มาปลูกผักสวนครัวสามารถพอได้ผลผลิตขึ้นมาก็สามารถนำเก็บไปทานที่บ้านได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในส่วนของห้องพยาบาลนะคะ ตอนนี้เราก็มีการปรับปรุงห้องพยาบาลและขยายขนาดจากเดิมที่อาจจะแบบ เรามีมาดั้งเดิมละ ตอนนี้เรามีการขยายโรงงานเป็นแบบเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ เราก็เลยขยายมองว่าห้องพยาบาลเป็นเรื่องจำเป็น เปิด 24 ชั่วโมงสำหรับพนักงานเราสามารถเบิกจ่ายยาได้เลยนะคะ เจ็บป่วยเบื้องต้นได้หมดท้องเสียเป็นไข้ปวดหัวได้หมดมีเตียงสำหรับ support ในเรื่องของการพักผ่อนที่นี่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆในการไปทำงานมีอยู่2เตียงค่ะก็ support รองรับพนักงานในทั้งกระบวนการผลิตทุกส่วนแล้วก็ การบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆทำปฐมพยาบาลเบื้องต้นอันนี้เราสามารถดูแลได้หมดแล้วก็เรามีในส่วนของจัด section ให้สำหรับคุณแม่ที่อาจจะมีการให้นมบุตรในที่ทำงานอันนี้ก็มีด้วยแล้วก็ในปีนี้เองอะค่ะจากสภาวะทุกอย่างทั้งหมดแล้วก็สิ่งที่ NER เติบโตค่อนข้างเร็วเนาะอาจจะทำให้แบบพนักงานอาจจะมีความเครียดด้วยบ้างในการทำงานเพราะว่าทางเราอ่ะเปิด24ชั่วโมง6วันต่อสัปดาห์เราก็มองว่า อะไรที่เราจะพอ support พนักงานเราได้บ้างนะคะก็คือตอนนี้เราก็จะมีในเรื่องของนักจิตวิทยามาประจำอยู่ที่โรงงานด้วยจุดเริ่มต้นอาจจะเริ่มจากช่วงเวลาส่วนหนึ่งก่อนเราจะดูว่าผลตอบรับเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดมีความต้องการสูงก็อาจจะพัฒนาโครงการไปต่อว่าเราจะต้องจัดอันนี้ support ให้พนักงานเรายังไงค่ะเพื่อเวลาเขากลับบ้านไปเขาจะได้ happy ด้วยเนาะเวลามาทำงานค่ะ ทาง NER เองจากที่เราทำงานมาทั้งหมดใน project ที่เราลงชุมชนเนี่ยก็จะมีส่วนกลางจากทางอนามัยหรือว่าองค์กรชุมชนรอบข้างเราเนี่ยเริ่มมองเห็นว่า NER มีศักยภาพในการรองรับในเรื่องของการตรวจสุขภาพให้ชุมชนนะคะก็เลยเข้ามาขอใช้พื้นที่ด้วยทาง NER เองอ่ะก็ยินดีเลยแล้วก็อยากจะเป็นส่วนกลางที่สามารถจะช่วยดูแลชุมชนของเราได้ในเรื่องของสุขอนามัยอย่างปีที่ผ่านมาเราก็ทำร่วมกับประกันสังคม มีตัว Dental Clinic Mobile มาตั้งที่เราก็อาจจะเป็นจัดสัก section เล็กๆ2วันให้พนักงานเราสามารถมาตรวจเรื่องของสุขภาพฟันได้แล้วก็อีกถัดไปแล้วก็จะมีในเรื่องของรถ mobile เคลื่อนที่มาตรวจในเรื่องของตัวมะเร็งปากมดลูกให้พนักงานเราซึ่งอันเนี้ยเราเชื่อว่าพนักงานเราอะทำงานกับเรามานานมากต้องการเรื่องเหล่านี้แล้วอาจจะไม่มีเวลาเพียงพอเราก็ยินดีค่ะที่จะเป็นส่วนกลางให้ทางชุมชนเข้ามาใช้พื้นที่ร่วมกับเราแล้วก็ดูแลสุขภาพเราและในอนาคตเราหวังว่าอาจจะต้องประชาสัมพันธ์ออกไปว่าชุมชนถ้าต้องการใช้พื้นที่ area นี้หรือว่าคนในชุมชนเองไม่ใช่แค่พนักงานของเราก็เข้ามาตรวจร่วมกันกับทางพนักงานเราได้เลยค่ะ แล้วอีกเรื่องนึงที่ไปรู้สึกว่าที่อื่นไปยังไม่เคยเจอ ก็คือที่เนี่ยก็จะมีจัดให้ตักบาตรทุกเดือนทีนี้พอทุกเดือนเสร็จปุ๊บก็เลยเริ่มมีเป็นโครงการต่อเนื่องว่า ให้ตักบาตรคนที่มีวันเกิดประจำเดือนนั้นๆก็จะมาเป็น section แรกก็จะยกขึ้นมาว่าอ๋อโอเคเนี่ยเราเริ่มรู้จักเพื่อนเราแล้วว่าใครเกิดเดือนนี้บ้างอะไรเงี้ยดูทุกคนก็ happy แล้วก็เป็นวันที่เหมือนสตาร์ทการทำงานที่ดีของเดือนนี้แล้วทุกคนก็จะเฝ้ารอว่าเดือนหน้าคือเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็คือที่เนี่ยจัดให้มีการทำบุญตักบาตรทุกเดือนเลยค่ะ คือเนื่องจากว่า NER เดิน 24 ชั่วโมงเนาะ6 วันต่อสัปดาห์คือเยอะมากเราก็รู้สึกว่า อาจจะไม่มีโอกาสส่งเสริมให้พนักงานได้ออกไปทำบุญตักบาตรข้างนอกแล้วส่วนหนึ่งอะค่ะคุณพระที่เราเชิญมาก็จะเป็นพระจากวัดรอบๆเนอหมดเลยก็จะหมุนเวียนกันไปนิมนต์ท่านมาท่านก็จะได้เข้ามารับรู้ว่าอ๋อสภาพโรงงานอะอย่างนี้พนักงานเราอยู่เป็นยังไงพนักงานเองก็ได้รู้จากว่าอ๋อแต่ละองค์มาจากที่วัดไหนสมมติว่าถ้าเกิดจะยังไงก็ได้ไปทำบุญกันต่อเนื่องก็คือทำให้ชุมชนแข็งแรงขึ้นค่ะแล้วสภาพจิตใจพนักงานเองก็รู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานมีการเริ่มต้นวันที่ดีในแต่ละเดือนด้วยค่ะ
ตัว G เหรอคะพี่แสง
ตัว G จริงๆแล้วเราก็มีการทำงานร่วมกับ ซัพพลายเออร์เยอะนะครับทั้งในเรื่องของ
ค่ะ
CIC ที่เราให้ซัพพลายเออร์ เซ็นหรือว่าเข้าร่วมโครงการ CIC ของเรา ปัจจุบันเรามีซัพพลายเออร์เข้าร่วมโครงการ CIC ของเราประมาณ 12 รายแล้ว นะครับซึ่งก็จะเป็นเป้าเราจะเพิ่มเป้าประมาณปีละ
อืม
10 รายทุกๆปี
อืม
ตรงนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ให้เราสามารถที่จะไป declare หรือว่าไป คุยกับลูกค้าต่างประเทศของเรานะครับ
ค่ะ
ผู้ซื้อของเราเขาก็ต้องการความมั่นใจจากเราด้วยว่าเราเข้าโครงการพวกนี้อยู่ นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างเป็นการตอบโจทย์ที่ดี
อืม
แล้วก็ได้รับการยอมรับจากลูกค้า
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะ
อา
นะครับ เรามีการพาลูกค้าเราไปเยี่ยม เราพาลูกค้าเราไปเยี่ยมซัพพลายเออร์เรา
ค่ะ
ทั้งฝ่ายที่เป็นสินค้า วัตถุดิบในการผลิต แล้วก็เครื่องจักรในการผลิตด้วย นะครับ
อืม
เราพาไปดูทุกที่แล้วก็เข้าโครงการกับเราได้
คือที่ผ่านมาค่ะเนอก็ทำงานหนักเพราะว่าเนอเหมือนเป็นน้องใหม่เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เนาะเรายังรู้สึกว่าเราเป็นน้องใหม่ในตลาดหลักทรัพย์ตลอดเวลาเรารู้สึกว่าเราจะต้องถูก monitoring อะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาก็เรามีการปรับปรุงในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรในส่วนของ governance ค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าจากการเป็นbusiness family เนาะแต่เดิมอันนี้ก็จะมีบทกำกับอะไรมาเรามีคณะกรรมการบอร์ดบริหารบอร์ดประธานกรรมการของบริษัทเข้ามาช่วยกำกับดูแลนะคะก็ทำให้เรามีกรอบในการทำงานที่ชัดขึ้นค่ะณวันนี้เองก็เนอก็พยายาม มีการอบรมนัดพบคู่ค้าให้มากขึ้นค่ะแล้วก็ส่ง message ออกไปว่าวันนี้เรากำลังจะทำอะไรแล้วเราอยากจะให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่ของเราในรูปแบบไหนเข้ามา ดูแลกำกับกิจการร่วมกันให้ดีตลอดได้ทั้งห่วงโซ่ของเราค่ะ
ค่ะถามพี่แสงนิดนึงค่ะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยเราทำสำเร็จไปแล้วอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่มันอาจจะวัด feedback เราได้นะคะว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันเกิดคุณค่าจริงๆหรือเปล่าอย่างกรณีของตัวทาง
อือฮึ
NER เองอ่ะที่ได้รับเสียงสะท้อนมาที่เห็นภาพชัดๆเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าเมื่อสักครู่พี่แสงบอกแล้วว่าเราจะพยายามเพิ่มให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมในเรื่องของ
อือฮึ ครับ อือฮึ
governance กันให้ได้ good governance ให้ได้นะคะทีนี้สะท้อนออกมาเป็นเชิงของ
ใช่ครับอือฮึ
เขาเรียกคุณค่าให้กับบริษัทเนี่ย มันออกมาในรูปแบบไหนบ้างเช่นเราก็เติบโตดีเนาะ
<chuckles> อืมอืม
ในแง่ของการทำธุรกิจก็คู่ค้าก็รู้สึกว่ามั่นใจอยากสั่งออเดอร์เพิ่มอยากทำกับเราเป็นนานๆหรือ
อืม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 
กู้เงินก็ได้วงเงินที่ต่ำลง เพราะว่าเราไปสู่ Green Financing แล้ว
ครับ
พี่แสงสะท้อนให้ฟังหน่อย
ก็จริงๆที่เราทำมาทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกคือคู่ค้าให้ความมั่นใจกับเรามากขึ้นนะครับ ค่อนข้างให้ออเดอร์กับเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันเป็นผลพลอยได้มาตามมาเรื่อยๆ ก็คือเรื่องของ ต้นทุนการทางการเงินที่มันต่ำลง
ค่ะ
นะครับ ยกตัวอย่างเราออกบอนด์ในรอบล่าสุดนะครับเราเพิ่งออกบอนด์ไปเมื่อเดือนธันวาปี 67 ที่ผ่านมา
ค่ะ
ดอกเบี้ยเราได้แค่ 3.41 นะครับ ซึ่งถือว่าต่ำกว่าท้องตลาดเยอะมากในช่วงนี้
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราทำโครงการพวกนี้ไม่จริงจังนะครับ มันจะพุไม่ผ่านโดย CGIF นะครับ
อืม
ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราทำมามันได้รับผลตอบแทนที่ดีในทางธุรกิจ
อืม
นะครับ ส่วนผลตอบแทนทางสภาวะจิตใจต่างๆ ผมว่ามันได้จากชาวบ้านที่อยู่รอบข้างเรา นะครับ
อืม
สังเกตว่าเราเป็นโรงงานที่มีมลภาวะจริง
ค่ะ
แต่เราไม่เคยถูกร้องเรียนจากชาวบ้านเลย
อืมอยู่ด้วยกัน
มีแค่ร้องเรียนนิดๆหน่อยๆ ซึ่งโอเคมันก็มีบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าการเดินขบวนปิดโรงงานไม่เคยมี
ค่ะ อ๋อนี่มันคืออยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข
ใช่ครับ
อืม ทีนี้อยากเรียนถามพี่แสงนิดเนี่ย5 ปีเนี่ยเรามาตาม checklist ตามติดธุรกิจยั่งยืนของ
อือฮึ
NER ละ
ครับ
2562
อือฮึ
นี่ 2568 ก็ประมาณ 6 ปีได้ละ
อือฮึ
เราเห็นภาพแล้วพี่แสงเล่าให้เราฟังละ พี่แสงอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะทำอะไรอีกบ้างเป้าหมายของเราในเรื่องของธุรกิจยั่งยืนแล้วก็ที่สิ่งที่จะทำเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
คือ เราทำอะไรไปเยอะแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าเรามีการวางเป้าหมายของเราซึ่งเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้าง
ค่ะ
challenge ตัวเรามากนะครับ ก็คือเราประกาศเลยว่าเราจะเป็นบริษัทที่ สามารถdeclare carbon พูดง่ายๆว่าเราจะเป็นบริษัทที่มี carbon neutrality
ปล่อยไปเท่าไหร่ต้องชดเชยเท่าไหร่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็น net zero นะ
ค่ะค่ะ
เป็น carbon neutrality ก่อน ปัจจุบันเราทำในโรงงานเราไปแล้วปรับปรุงต่างๆ เราทำไปได้ประมาณ 25%
ค่ะ
นะครับ เรามีโครงการร่วมกับภาครัฐของเราเองนะครับ ในจังหวัดบุรีรัมย์บ้าง ในท้องถิ่นอื่นบ้าง ในการปลูกป่าบ้าง ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมาก
ค่ะพี่แสงทีนี้พี่แสงฝากกับผู้ถือหุ้นนิดนึงนะคะเพราะว่าจากนี้ไปอีก5 ปีเนี่ยพี่แสงก็วางเป้าความท้าทายของเราไว้เยอะทั้งการเติบโตที่ไปในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเองก็ต้องขยายโรงงานที่3ด้วย
อือฮึ ครับ
แล้วก็มุมหนึ่งก็คือเราต้องไป ESG อย่างเข้มข้นให้ได้ Carbon Neutral
อือฮึ
อยากจะขอความร่วมมืออะไรกับทางผู้ถือหุ้นคะไม่ได้ฝากถึงนะอยากขอกำลังใจอยากขอความร่วมมือกับผู้ถือหุ้นค่ะ
<laughs> ครับก็ต้องขอบคุณก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ปิดสมุดมาเมื่อไหร่ก็เจอชื่อเมื่อนั้น
อ่าฮะ
นะครับ ก็ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจเรา นะครับ เราเองก็มีความตั้งใจในการทำงานจริง ๆ นะครับ ไม่ได้คือชีวิตผมทั้งชีวิตฝากไว้ที่นี่ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำที่นี่มันผ่านการคิดมาอย่างดีนะครับแต่ว่าคำคิดอย่างดีเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าคิดนาน ผมเองมีคนที่มีคติว่า คิดแล้วต้องทำ นะครับ ความสำเร็จ จะมาหลัง วิกฤตเสมอ นะครับทุกๆครั้งที่มีวิกฤตมันจะเกิดความสำเร็จตามมาเสมอถ้าเราผ่านวิกฤตตรงนั้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเป็นคนที่คิดและทำทันที นะครับ ก็ตรงนี้ขอให้ทุกคนวางใจได้ว่าคิดและทำทันทีแต่ว่าผ่านการคิดอย่างรอบคอบมาอย่างแน่นอนก็ขอให้ทุกท่านสบายใจครับว่า ถือหุ้น NER ยังไงมีปันผลแน่ๆนะครับแล้วก็ในอนาคตอันใกล้นะครับผมมองว่าเราผ่านกระบวนการต่างๆมาเยอะแล้วนะครับการที่เราจะ จัดการให้ตัวเราเองเติบโตขึ้นในแง่ของธุรกิจและในแง่ของตลาดทุน ผมพร้อมแล้วครับ